เปิดนาทีน้ำป่าทะลักเมืองคอน สิบห้า อำเภอเจอหนักสุด จากกรณีหลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชสูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับฝนตกหนักซ้ำเติมลงมาต่อเนื่องโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตก โดยทางปภ.นครศรีธรรมราชได้สรุปน้ำท่วมเมื่อเย็นวานนี้ว่ามีพื้นที่น้ำท่วมหนักรวม สิบเอ็ด อำเภอ รวม สามสิบเก้า ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่บ้าน และมีแนวโน้มจะขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนั้น ล่าสุดกลางดึกคืนวันที่ สอง ธันวาคม ฝนยังคงกระหน่ำตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ประกอบกับมีน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงนครศรีธรรมราช ได้ไหลหลากเข้าท่วมหลายอำเภอพื้นที่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบริเวณกว้าง และน้ำป่ายังไหลเข้าท่วมในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช ทุกตอกซอกซอยจนจมใต้บาดาลในพริบตา ทำให้ชาวบ้านหลายครัวเรือน ต้องเร่งขนข้าวของขึ้นที่สูงกลางดึกชุลมุนทั้งคืนล่าสุดมีรายงานว่าความเสียหายเบื้องต้นขณะนี้มีพื้นที่ประสบภัยได้รับผลกระทบและเสียหายเบื้องต้นจำนวน สิบห้า อำเภอ รวม เจ็ดสิบแปด ตำบล สามร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน เจ็ด ชุมชน ซึ่งพื้นที่ประสบภัยในตอนนี้คือ ร่อนพิบูล แยก สามร้อย กล้า ขาเข้าเมือง รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ช้างกลาง มีต้นไม้ล้มขวางถนนไปทางสะพานเขาธง ถ้ำพรรณรา มีน้ำท่วมขังบนผิวจราจรวังก้องลานสกา รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ เส้นพรหมโลก พรหมคีรี มวลน้ำมีความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร เบญจมะ นาพรุ ตลาดนาชุม ศูนย์ราชการนาสาร รถทุกประเภทไม่สามารถสัญจรได้ หน้าราม รถทุกประเภทไม่สามารถสัญจรได้ บ้านตาลราชภัฏใช้ได้ช่องทางเดียวคือขาออก หน้ามอราชภัฏน้ำกำลังขึ้นประมาณ สิบห้าจุดเก้า มิลลิเมตร สะพานราเมศ รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถใหญ่โฟร์วิลระวังหลุม ถนนพัฒนาการคูขวางราชดำเนิน รถทุกประเภทไม่สามารถสัญจรได้ แนะนำให้ใช้เส้นทางเอกนครประตูลอด มาจากอ้อมค่ายใช้เส้นทางเอกนคร มาจากหัวถนนใช้เส้นทางประตูลอด โค้งศรีทวี รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ รถยนต์ต้องใช้อย่างระมัดระวัง หมู่บ้านเอื้ออาทรสะพานยาว รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ ตำบลท่าชัก ตำบลปากนคร น้ำท่วมทุกบริเวณโดยเฉพาะวัดคงคาเลียบ สี่แยกหนองว่ารถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ สนามบิน รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
โอ้ยมาหนักมากกว่าเดิมแล้วครับผม โอ้ จนเล่เลยครับ มามากกว่าเหล็กเดียวที่ผมแรงอยู่แล้ว ปีนี้สุดโหดเลยครับปีนี้ ฝนอย่างตกมากเลยครับตกหนักมากเลยครับตอนนี้ ฝ่านแคว้นมาดูอยู่ไหมครับ จังหวัดนครศรีคีรีวงศ์ครับผม เนี่ยแกอยู่นี่ครับ กับผมกับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย